สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ลุงเทศพาสปอยหนังเรื่อง Nine Days เป็นหนังปี สองพันสิบ เมื่อเหยื่อแปลกหน้าเก้าชีวิตถูกจับขังรวมในห้องปิดตาย โดยกฎของการรอดชีวิตคือตอบคำถามให้ได้เพียงข้อเดียว ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้พวกเขาถูกลักพาตัวมาที่นี่ เปิดเรื่องมาที่มหานครลอสแองเจลิสชายลึกลับได้ตระเวนลักพาตัวผู้คนมากักขังหน่วงเหนี่ยวในห้องปิดตาย โดยผู้ที่ถูกลักพาตัวประกอบไปด้วยซัลลี่เฟลตัน หนุ่มเพลย์บอยเจ้าของร้านบาร์เปลืองผ้าแถมยังคดโกงผู้คนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เหยื่อรายที่สองคือนักสืบประจำกรมตำรวจ ดีนแจ็กสัน ที่เข้าไปพัวพันคดีดำมืดนับครั้งไม่ถ้วน รายที่สามคือคูแกนเฒ่าหัวงูที่ก่อคดีข่มขืนไม่เลือกหน้ารายที่สี่คือคริสเตียนคอลิน นักก่อคดีอาชญากรรมทั่วไป รายที่ห้าคือบาทหลวงฟรานชิส ผู้ถวายตัวและเคร่งครัดในศาสนา รายที่หกคือลีออน นักเลงประจำถิ่นและเป็นพ่อค้าอาวุธผิดกฎหมาย รายที่เจ็ดคือเนิงชาญ เจ้าของร้านสะดวกซื้อชาวจีนที่พูดอังกฤษไม่ได้ รายที่แปดคือพนักงานในบริษัทประกันสุขภาพ เอ็ดดี้วิโกดา และปิดท้ายด้วยผู้ช่วยอัยการเขตชื่อดัง เคลลี่มอร์ฟี ทั้งหมดถูกจับขังในคุกจำลองที่ออกแบบมาเพื่อปิดกั้นการหลบหนี เหยื่อเก้าชีวิตถูกขังในห้องและพันธนาการข้อมืออย่างแน่นหนา โดยมีกระสอบคลุมศีรษะและปิดปาก จากนั้นชายสวมหน้ากากก็เข้ามาเปิดหน้าเปิดปากทีละคน และอธิบายว่าที่พวกเขาถูกจับตัวมารวมกัน มันมีเหตุผลบางอย่าง ดังนั้นกฎของผู้รอดชีวิตคือต้องหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมถึงต้องมายืนอยู่ตรงนี้ และทุกๆสิบนาทีหากตอบคำถามไม่ได้หนึ่งในเก้าคนจะถูกฆ่าและสัญญาว่า